เอ๊ะ แมวนี่โอ๊ยงับเท้าอีก
อ๋อ ตาดาโกะ ใช่ปะ
ใช่ผมโดนอยู่เนี่ย
โอเคจี้จุกห้าเครื่องแล้วกัน
ไม่น่าไหวอะ เฝ้าฮะ
มีคนไปช่วยไหมล่ะ
อืม
ไม่มีเหรอ
อืมไม่มีอ๋อมีมาแล้ว
เอาอะไรผู้หญิงอ่ะ อืม
แอบมาเลยมองไม่เห็น
น่าจะเองมองไม่เห็นเลยแล้วผีจะเห็นนะ เรายังคงปั่นไฟชิวๆที่ปั่นแตกไปแล้ว
เออ ตกใจเขาคิดว่าใครมา อยู่ชั้นนั้นซะด้วย
อืม
โอเค ผมน่าจะช่วยได้อยู่มั้ง
มันมีก่อนปั่นเสร็จ แล้วก็ต้อง skill check เยอะๆด้วยอะ ช่วยได้ไหม
ได้ได้ละ
เจ๋ว
เอาเฮ้ยจะรีบหนีไปไหนวะ
จุ้ยอยู่ตรงไหนใกล้เพื่อนไหม
ไกลมาก
โอเค จุ้ยช่วยเลยนะ เอาจุกก่อน ไปแล้วมันไปแล้ว ใครอะใช่โจอี้ปะเนี่ย
คนไหน
คนที่แอบอยู่เนี่ย
อ๋อ
<laughs> ไปยืนทำอะไรอ่ะ
ยืนแอบเฉยๆโอ้ย
อุ้ย
โอ้ยทำไมมีหลายกฎนั่น
อ่ะบอกว่ามัน skill check เยอะ
เออว่ะจริงด้วย
นี่มาฮิวกัน แหมไปยืนดูอะไรก็ไม่รู้
ก็คิดว่ามันปั่นเสร็จแล้วเห็นมันสว่าง
ยังเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เห็นหรอ
เอ อ เอา
อุ๊ย
เฮ้ยตรงนั้นเลยนะ ไฟฉาย
แม่ง เฮ้ยมองไม่เห็น แม่งหันตูดให้ นั่น
สวยแล้วไม่น่าเลย อุ้ยติดอะไรวะน่ะ
ดึงละดึงละ แขนคนดึงด้วยอ่ะไม่ใช่ไหม โอเค
โอ้ย มีเครื่องเครื่องเดียวเองนี่หว่า
นี่ไงเสร็จแล้วเนี่ย
แจ๋ว และประตูก็อยู่แถวนี้ <laughs> ตรงนี้ซะด้วย
เฟแล้วไงช่วยโจอี้ทันไหมเนี่ย
ได้เยอะ ฮิวกันก่อนไหม
โอเค ตั้งล็อก โจอี้ไปแอบไว้
ไปแอบไหนอะ
นั่นแหละแอบให้เพื่อนอยู่ โอเคหาเพื่อน โอ้ย
อุ้ย
โอ้ยเหี้ย
อุ้ย
กระเด็นเลย เออได้เออห้าวห้าว เฮ้ยไปยืนทำอะไรตรงนั้น
เผื่อมันจะผลักกระเด็นไง
ไม่ใช่ตอนปั่นเครื่องอยู่ แต่จะยืนแอบอยู่ไม่แอบไอ้ลูกแอบอะไร อยู่นิ่ง
มันอยู่ใกล้ไงตอนนั้นน่ะตอนไปปลดเพื่อนออกมา
ๆอืมอืม โอ้โหแม่งเกิดมาถึงกูใส่หัวเลยเหรอ
ฮะ เดี๋ยวเครื่องอื่นก็ได้
โจอี้มันอยู่ตรงนั้น
ไหนอะ
อยู่ตรงโจอี้อ่ะ
ว้า คงไม่โดนด้วย ไม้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  นี่แน่
เล่น เล่นไปเลยเราไม่เล่นแล้วไปแล้ว แต่แกะหัวก่อน
โอ้ย ช่วยด้วย
เฮ้ยแกะไม่ได้สิว่ะ อะไร
ป่าไม่มีอะไร
ขนาดนั้นเลย เฮ้ยนี่กูจะเครื่องสุดท้ายแล้วแล้วเนี่ย ยังแกะไม่ได้เลยเนี่ยโจอี้
โอ้ย โอ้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  อ้าว
มาเดี๋ยวจุกเองตัวเฮี้ยเนี่ย เอ้าเฮียเอ้ยโดนแล้วกู เอ้ยจุ้ยทำไมเวลามันนับแล้วอ่ะ
นั่นน่ะดิ อยู่แถวนี้กันซะด้วย
จุ้ยอยู่ไหน
เพื่อนก็ลากมาทางผมอีก
เจจี้ดิยังใส่หัวอยู่เลยไปได้แล้วไปก่อน
หาอยู่เนี่ย
ไม่ต้องปัน เจจี้แตก
อันนี้ต้องได้เรา ต้อง
ได้ไหม
ต้อง เออเรียบร้อย
เออ ใครจะไปช่วย
เดี๋ยวผมไปเอง มันมาแล้วเนี่ย
โอเคช่วยไปก่อน ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง ไม่ถึงนะไม่ถึงนะเราชิลด้วยเราเจ็ดสิบสองใส่มันด้วยทีหนึ่ง โอ๊ย แม่งเอ้ย โดนงูงัวเลยแบบเนี้ย
ไม้หมดหรือว่าไง
ไม่ใช่เล่นโง่
โอ้ไม่
โดนหลอกไฟเออ ของทีแรกนี่หว่าไม่เป็นไร
มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆอะ
คิดว่าหลายทีแล้ว มีเพื่อนอยู่ใกล้ๆอยู่
ไปช่วยนายยัง
ยังมีแล้วโจอี้มีแล้วโจอี้มาเลยโจอี้มาเลยมันเฝ้า
โอเคกำลังวิ่งไป
ฆาตกรเฝ้าโจอี้มาเร็วโจอี้วิ่งมาเลยเร็ว ให้มันตีไปเลย
มันอยู่ไหนอะ
นั่นน่ะมันหมอบอยู่นะ อะไรอ่ะ ตีอะไรของมันวะ
ไม่รู้
โจอี้อย่าใช้ผมกำลังจะบอกว่าอย่าใช้
นายบอกช้าไปเพื่อน
โจอี้ยืนรอแล้ว ให้มันเป็นหัวไม่เป็นหัว
เฮ้ย
เดี๋ยวเราเอง
ไหวป่ะน่ะไม้ไม่มี
ไม่ไหว เฮ้ยมันหนีไปแล้วว่ะ
เฮ้ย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 มันจะแทงผม แต่ก็ได้เบนตะขอออกดี
โอ้โห ไม่ได้ ได้จริง
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนอย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง
ช่วยได้ไหม
ดึงมาทำไมตอนนี้ มันไม่มีที่จู จะให้มันหิวให้หน่อย
ฮิวกันก่อนดีกว่าวะ
นายอยู่ไหนอะ
มันแย่ละ นี่ไง เดี๋ยวนี้ไงไปไหนอะข้างหลัง
แถวๆเพื่อน ไหนอะ
เนี่ย
ไหน
ยังไม่เห็นดีแล้วเนี่ย เนี่ยนั่งอยู่เนี่ย
ไหน
เนี่ย
ตรงไหนอ๋อ
โอ้ย เออฮิวก่อนแล้วไปช่วยเพื่อนกัน แหมนั่งอยู่ตรงนั้น
เฮ้ยมันไม่เห็นจริงๆนะ
เฮ้ยช่วยเพื่อนทันปะวะ
ทันอยู่มั้ง
มาแล้วมันมาแล้วเราเอง
ไหน ไหน
เห็นแล้ว
มันไม่เอาอ่ะ
โอเคจุ้ยปั่นไป เอามันไม่ได้ไล่วะ
อ้า
มันตีเฉย โอเคเราปั่นเครื่องเสร็จแล้ว
เรียบร้อย ถ้ามี body block สักหน่อยน่าจะรอด
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเต็งว่ะตายกันหมด เพื่อนมึงก็ฮิวสิเดี๋ยวกูจะได้ไปช่วย
อ๋ออ๋ออ๋อ
อ่าหมด กูจะวิ่งเข้าไปอีกไอ้เหี้ย
ก็ว่าอยู่มันจะโดนบล็อกตอนไหน
ไอ้เวรเอ้ยว่าแล้วไม่ทัน แล้วเพื่อนกูวิ่งไปหาเพื่อนข้างบน
<laughs> โอ้ไม่น่าทันว่ะ
ไอ้เวรเอ้ยเอ้ยกูมีลูกเอกนี่หว่า
ใช่ไงแต่จะทันเปล่า
อ้าวเหี้ย เอาเพื่อนเอาโดนกูดิเอา
เฮ้ยเฮ้ยมันมันลุกเลยตอน
กูลุกเลยด้วย
ไหนกดตายยากติดป่ะน่ะ
เจ็ดสอง
อย่างนี้ก็ได้ป่ะ เอาได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรกูประสบความสำเร็จแล้ว ตีไม่โดน ยิงงัวเลยตัวเนี้ย
โอ้โหนายลงไม้ไว้เลยนี่ว่าเดี๋ยวผมไปตั้งให้
กูตายกูติด กูติด
ไม่นะอุตส่าห์จุกได้ตั้งนาน
วิ่งติดคือเฮ้ยตัวนี้แม่งไม่พังไม้เว้ย
เสร็จผมดิ
ไม้โยนไปสามไม้อ่ะแม่งไม่พังเลย
เสร็จผมดิ เอา ให้ฮิวไหม
ไหนจุ้ยอยู่ไหนอ่ะอ้าว
ก็นี่
แล้วตั้งไม้ขึ้นดีเนี่ยตรงเนี้ย
มัน คูลดาวอยู่แป๊บหนึ่งอยู่ไหนไม้
นั่นแหละ
เอาตรงนี้อ่ะแป๊บหนึ่ง
ไหนก็ดูก่อน
หนึ่ง สองสาม
ปึ๊บเออปึ๊บปึ๊บ
ตึ๊ดเออโอเค
เออ เอ้ยไม่มีใครจุกได้นานเท่าเราเลยว่ะ ไม่ได้เรื่องละ
เอา
เราต้องโชว์แล้วเนี่ย
อู้อู้
มันเฝ้าเหรอวะ
อืมผมมองไม่เห็นมันลองหุ่นอยู่
งั้นเดี๋ยวเราเอง
<laughs> โอ้โหมันมันทุ่มไม้แล้วว่ะ
พี่สู้เขานะ
ตรงไหนกันดี
มาเจอกูใหม่อีกรอบดิ อ้าวมันหนีว่ะ
หนีไปไหน
มันตุ๊ดว่ะ ไม่รู้ไม่กล้าสู้แล้วว่ะมันหายไปแหละ
มันได้ล้มไม้มันได้เหยียบไม้ไหม
เหยียบ
<laughs> ก็ว่าทำไมสีเหลืองมันหายไปไหน
แค่เครื่องเดียวเองเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ อู้
พี่ถอย
โอ้ยไม่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรเราเอง
โอ้ไม่ทัน
ไม่ทันแทงหลังไม่ทัน ไม่ใช่ไม่ทันไม่โดน <laughs> เอาไม้ขึ้นก่อนแล้วก็เทพ
อ้าว
เฮ้ยล้มไม้มันล้มไม้ ไม่ใช่แล้วตาย แหมไม่วิ่งผ่านเขา ไม่อยู่ไม่อยู่จุ้ย เอาเลย
เอาไงเอาไงดีวะ
ไม่รู้อ่ะ
จะจะฮิวกันไหม อยู่ไหนวะ
นั่นไงมันอยู่นี้ เอ้า
เอ้า คืออะไรวะ โอ้ย กดกดแล้วนะ
มาเด้ลงไม่ให้หมด
เอาเด้
อุ๊ยกระต่ายว่ะไม่เห็นแล้วแหละ แล้วเราเคลียร์เอง
เอ้ย
ฮะเพื่อนออก เพื่อนจะไปช่วยปะ
ไม่อะปั่นเครื่องกันอยู่สองคนนะ ลุงบิวสองคนนะ
มันคงจะมาหาลุงบิวสุดเทพคนนี้สินะ
คนที่ยืนน่ะ
คนที่ปั่น
คนเท่เดินมาแล้ว
เออ คนที่ปั่นคนที่ปั่นเท่กว่านะ
ไม่นะผมว่ามัน
ช่วยทีม <laughs> การรอดมันต้องปั่นไฟนะ ไม่ปั่นไฟแสดงว่าไม่รอดนะ คนที่ปั่นไฟคือฮีโร่ทำไว้
อู้โอเคขอบใจ โอ้ยมันขว้าง
เดี๋ยวเราเคเองตัวเนี้ย ไม่ได้มีอะไรหรอก ถ้าเรื่องกันแบบนี้นะครับ
โอ้ไม่โดนนี่หว่า
นี่ครับ เรา ต้องหลอกฉีกโซนนะ ฉีกโซนมาอีก โอ้ยเฮียเอ้ยติดทำไมมือมันคือมืออะไรวะจี้
ผมเห็นนายติดนะ
ไม่ใช่มือมันกดไม่ใช่ยอมติดเว้ยแต่คือจะกดตายยากไง แต่มันมีมือไม่ให้กด ดึงกูดิลุงงัว เดี๋ยวกูเอง อับเบ้ หืมหืม
เฮ้ยไม่โดนว่ะโดนอุ้ยโดนว่ะ เอ้า
ใช้จะใช้จะใช้
อ๋อ
ยะ
อย่า
อ้าวเฮีย
เอา
เฮ้ยทำไมกูจะเนี่ยเห็นปะเห็นปะมือมัดเห็นปะเราต้องไปละเราใช้ไม้เยอะเกินไปละไม้หมดแบบละ <laughs> จุ้ยจุ้ย
ฮะ
แทง แทงเลย
ได้ได้
แทง
มาเฮ้ย
จุ้ยแทง
ไม่นะ มาเร็วมาเร็ว
จุ้ย จุ้ยออกได้ไหมน่ะ
ได้
เออ เฮ้ยเกี่ยวกัน
เมื่อกี้คิดว่าไม่โดนแล้วนะ
เออเมื่อกี้คิดว่าเราโดนละเพราะว่าเราอยู่ข้างหน้า
เออ เพื่อนไปช่วยยัง
ยังเพื่อนพับไม้ไปละ
<laughs> นายเห็นเนาะ
เห็น ไม้อยู่ตรงนี้ ก็ยังทำเหมือนเดิมนะ โดนจนได้